ครับผมสวัสดีครับ โอโนโน่ Channel ครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้ครับก็บ่มีหยังหลายครับหลังจากที่ห่างหายไปโดนเนาะครับเนาะมื้อนี้มาทอดปลาครับ ทอดปลารดครับกำลังไข่ๆเลยครับนี่นี่ครับผม นี่ครับ กำลังไข่ๆเลยกับปลาขาวครับแล้วก็มีปลากระแยงครับผมนี่ ทอดกินกับส้มตำครับผมนี่แซ่บๆเลยครับนี่อู้บ่อยากพากเลยครับนี่ปลาหมักไว้แล้วครับหมักเกลือหมักผงชูรสครับหมักไว้แล้วใส่ตู้เย็นไว้ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอน้ำมันเดือดครับผมนี่ครับ ลงทอดกันเลยครับกินกับส้มตำมัน ติดตามเลยครับผม ใส่ปลาลงไปครับ นี่ อู้แตกครับแตกแตก แตกหลายปานใดครับ นี่ ปลารดครับผม ไข่ๆครับ ใส่ลงไปครับผม ทอดจักสี่ห้าตัวพอครับ กินกับส้มตำแซ่บๆครับผม นี่ ปลากระแยงแล้วปลากระแยงครับผม เดี๋ยวหาปลากระแยงกัน นี่ครับผมใส่ลงไปครับ บอกเลยว่าแซ่บขนาดครับผม เบิ่งให้จบเลยเด้อครับผม ห่างหายไปโดนครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงครับ โอเคครับติดตามไปเรื่อยๆครับผม อ่าใส่ลงไปอีกครับ ทอดจัก สองรอบก็พอครับผม กินบ่เบิดครับกินคนเดียวครับ กินหลายบ่ได้ครับ นี่ปลากระแยงพออีกแล้วครับ ใส่ลงไปครับผม โอเคครับติดตามไปเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตทอดปลาครับ ใส่พริกลงไปครับ นี่ หาเมล็ดพอครับเพราะว่ามันเผ็ดครับผม กระเทียมครับผม สองหัวครับใส่ลงไปครับ นี่เติมกันกระเด็นครับผมผงชูรสครับใส่ลงไปครับ นี่ แล้วแต่คนมักครับผมใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยครับผม โอเคครับโขลกครับผมมาได้นี่ นี่ครับ ถ้าสิกินให้แซ่บนี่ครับบ่ต้องโขลกพริกให้ละเอียดครับโขลกพอหยาบๆครับผมนี่ถ้าละเอียดมันบ่แซ่บครับ โอเคครับนี่ เขาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกับ โอโลโน Channel ครับผม ห่างหายไปโดนครับบ่ได้เฮ็ดคลิปลงครับผม นี่สงสัยเขาตัดช่องแล้วได้ผู้ครับ โอเคครับ บักนาวครับผม นี่ โอ้ โทษนะครับ นาวใส่ลงไปครับอื้อหือน้ำแตกเลยครับนี่ ชิ้นเดียวพอครับ กรอกครับผม นี่ครับ ก่อครับใส่ลงไปครับ โอเค ตามด้วยครับ อ้าวน้ำปลาไม่มี น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปครับ นี่ ตามไปด้วยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ โอเค โอเคครับตามไปด้วยน้ำปลาครับ นี่ใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ครับผม สำคัญครับช็อตเด็ดครับขาดบ่ได้ครับผม กระเทียมดองครับ ใส่น้ำลงไปครับ นี่ ใส่หัวน้ำครับ อืม มันจะหอมครับ โอ้ทอดปลากำลัง ได้ทีเลยครับตอนนี้ อือหือ ได้ทีแล้วครับ นี่ครับโขกโขกโขกจักหน้อยครับ มันเข้ากันครับ เส้นมะละกอครับใส่ลงไปครับ นี่ ใส่ลงไปครับผม นี่ครับ นี่โขกอาจจะดิ้นนิดน้อยครับ เดี๋ยวโขกไปเลยครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวชิมมันเบิ่งครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับนี่ครับ ทอดปลาของเราครับ มีปลาลดครับปลาขาวครับปลากระแยงครับผมนี่ทอดปลาครับ กินกับส้มตำครับผมนี่นี่ ตำบักหุ่งนี่ครับบ่เผ็ดปานใดครับพริกห้าเม็ดครับนี่เปรี้ยวปากแล้วครับมาติดตามมาเลยครับ กินนำกันครับผม กับโอโลโน Channel ครับนี่ช่องน้อยๆครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาดนหรอกครับเนี่ย นี่ครับผม เบิ่งปลากระแยงครับ คุยกับส้มตำครับผมนี่บ้า เดี๋ยวสิเข้าท่าปานใดครับ อืม อืม แซ่บมากครับผม อืม เบิ่งปลารสครับ นี่ครับ เนื้อแน่นๆครับผม นี่ เข้าปากครับประเทศนี้ อื้อหือ ติดฮอดตอนปลาแดกครับผม อืม อืม ปลารสนี่เข้าท่าครับ ไข่ๆครับ นี่ คุยลงไปอีกครับผม อืม แซ่บขนาดเลย อืม อืม รสสาใจครับ ส่วนเลยครับ นี่ครับ อืม ตามด้วยปลาขาวครับ อืม คักขนาด อืม คุยลงไปครับ อืม อืม แซ่บมากเลยครับผมนี่ ไม่อยากบอกเลยครับ ทอดปลาครับนี่ นี่ครับ อืม ไข่ๆเลยครับ มาเด้อครับ กินนำกันครับผม นี่ครับ เอาเนื้อนำจักหน่อยครับ นี่ อืม เน้นๆครับผม นี่ ส้มตำครับ คุยลงไปครับ อืม อืม แซ่บขนาดครับผม อืม อืม จังใดก็ฝากติดตามช่องโอโลโน Channel ได้ด้วยครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับ นี่ครับ อืม เข้ากันมากครับ เทิงเผ็ดครับ อืม แต่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม อืม นี่แหละครับ ทอดปลานะครับ มันหอม มันแซ่บครับ ไข่พร้อมนี่ อื้อหือ บอกเลยว่าแซ่บขนาด หัวมันก็กินได้ครับ มันกรอบครับ นี่คุยลงไปครับ อืม อยากจะพาครับ ปั้นข้าวเหนียวลงไปครับ คุยครับผม อืม ปากแย่งครับ อืม นี่แหละ ใส่มือนี่แหละครับนี่ กับพริกจักหน่อยครับ อื้อหือ โอ้ คักคักคัก โอเคครับผม คลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไปคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ จั่งใดก็ฝากด้วยนะครับ กับ โอโลโน Channel ครับผม กับช่อง YouTube ช่องน้อยๆครับผม คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม